สวัสดีครับผมจะมารีวิวรหัสตัวเอง ว่าจะโหดจะตึงแค่ไหน ก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่แล้วนะ พอจะเปิดคลิปมาก็สุ่มผลเลยละกัน ดูสิจะได้ผลอะไร สุ่มเลย ได้ผลอะไรวะ อ้าว ผลสั่นสะเทือน ดูครับดูดวงผมอะ ได้สั่นมาอย่างนี้ก็เก็บใส่กระเป๋าสิครับ อันดับแรกเลยเรามาดูผลถาวรกันเลย ก็ไม่มีเลยนะครับผมจนมาก อืมไม่มีผลถาวรสักผลเลย โอ้โห ต่อไปก็จะเป็นดาบนะครับ ก็มีไม่ค่อยเยอะอะดาบชิ้นแรกแล้วก็เป็นดาบคู่นะครับ อันที่สองก็เป็นบัตตี้ซอส ก็เป็นโยรุเคียว บูมบูมบูมบูพูดไม่ทัน เอาเป็นมากก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ก็ mastery ใช้ได้ทุก skill ทุกดาบอะครับ ถัดไปก็จะเป็นปืนนะครับ ก็จะมีกีตาร์บูไลบาสก้า คาบูชะ ธนู ปืนพิษ แล้วก็ปืนตามตูดอะไรไม่รู้ ก็จะเป็น accessory ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขี้เกียจอ่าน ก็ดูเอาต่อไปก็จะเป็นผลนะครับ ไม่มีไม่ค่อยเยอะ สันก็เพิ่งได้มามาตะกี้เลย ก็มีแค่นี้แหละ ก็เป็นพวกไอเทมต่างๆ ก็มีแค่นี้ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่น Blox Fruit นาน ก็จะโชว์ skill ให้ดูประมาณนี้แหละครับ ล่าสุดลิ้นพันไปละสกง skill ก็มีประมาณนี้แหละครับ อะไร skill เคียว ก็มีประมาณนี้ stat ก็ประมาณนี้ ดาบก็ skill อะไรหอกของคาตาคุริก็ประมาณนี้ ก็ดู speed คลิปเอาละกัน เดี๋ยวคลิปมันจะนานไป ต่อไปก็จะเป็นพวก stat แล้วก็ game pass มาดู stat ก่อนเลย ก็จะเน้นสายดาบ เลือด stamina อะไรประมาณนี้ครับ game pass ก็จะมี ดอกคูณสอง เรือ เงินคูณสอง mastery คูณสอง โยรุ ขาดแค่หาผล game pass เดียวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปละ